สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะเช้านี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภออู่ทองค่ะเป็นบริเวณที่กว้างขวางสวยงามสดชื่นนะคะเช้านี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมออกกำลังกายที่บริเวณแห่งนี้นะคะไปไปร่วมออกกำลังกายกับคุณครูนะคะกับบรรยากาศสดชื่นสดชื่นในเช้าวันนี้นะคะ ในบริเวณที่ สนามกลางหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะค่ะมีสถานที่ออกกำลังกายกว้างขวางสดชื่นสดชื่นค่ะดูบริเวณรอบๆกับบรรยากาศนะคะเนี่ยข้างๆหลังคุณครูเนี่ยค่ะ กับด้านข้างเห็นไหมคะ คุณครูก็พาเพื่อนๆมาร่วมชมบรรยากาศด้วยออกกำลังกายด้วยนะคะ ขอเดินลัดสนามหน่อยนะคะหลบคนค่ะ ข้างหลังเห็นไหมคะบรรยากาศสวยมากเลย อากาศสดชื่นมากเลยนะคะเพื่อนๆหน้าที่ว่าการอำเภออู่ทองค่ะบริเวณแห่งนี้สวย สดชื่นนะคะ พร้อมที่จะมาร่วมออกกำลังกายกับคุณครูไหมคะมาเลยค่ะนี่ บรรยากาศเช้าๆเป็นบริเวณออกกำลังกายของชุมชน เทศบาลตำบลอู่ทองนะคะซึ่งอยู่หน้าที่ว่าการอำเภออู่ทองค่ะค่ะที่นี่ เป็นที่ออกกำลังกายแห่งหนึ่งนะคะซึ่งจะ มีมากมายให้เราได้ออกกำลังกายหลากหลายนะคะอย่างเช่นมีที่เดินพักผ่อนออกกำลังกายด้วยค่ะค่ะแล้วเมื่อออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็สามารถมาออกกำลังกาย ด้วยเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งไว้ เยอะมากมายให้เราเลือกนะคะแข็งแรงมั่นคงแล้วก็สะดวกสบายกับทุกเพศทุกวัยค่ะ มองดูแล้วน่าจะเกินสี่สิบกว่าชนิดนะคะสี่สิบกว่าอย่างที่ทุกคนสามารถที่จะมาออกกำลังกาย ในบริเวณนี้ได้อย่างเพียงพอนะคะค่ะไปไปออกกำลังกายพร้อมๆกันในบริเวณนี้นะคะกับคุณครูค่ะ นะคะ คุณครูก็กำลังเลือกออกแต่ละจุดนะคะ ตามที่คุณครูเอ่อลองทดสอบดูว่าคุณครูจะเอ่อออกได้ตรงไหนตัวไหนได้บ้างนะคะค่ะเนี่ยค่ะบริเวณนี้ซึ่งเป็นบริเวณที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรนะคะปลอดภัยค่ะค่ะเราออกกำลังกายด้วยกันนะคะในเวลาที่เราเอ่อเขาเรียกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติกับสถานที่ปลอดภัยคุณครูก็เอาแมสมาด้วยนะคะแต่คุณครูก็ยังไม่ได้ใส่เพราะช่วงนี้ตอนนี้บริเวณของครูก็ไม่มีใครนะคะค่ะคุณครูก็เลยต้องอาศัยถอดแมสแล้วก็คุยกับเพื่อนๆค่ะค่ะบริเวณนี้เป็นไงบ้างคะ เครื่องออกกำลังกายเยอะเลยค่ะค่ะเนี่ย ไปไปออกกำลังกายกับคุณครูต่อนะคะค่ะยังไม่พอค่ะไปไปอีกยังยังมีเป้าหมายนะคะค่ะ เพื่อนๆตอนนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาออกกำลังกายในบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภออู่ทองหลายอย่างแล้วนะคะค่ะเนาะเริ่มตั้งแต่เดินก่อนนะคะคุณครูเดินได้ประมาณสองรอบเนี่ยค่ะก็น่าจะประมาณ สัก กิโลเศษๆนั่นแหละค่ะแล้วพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายในบริเวณนี้ค่ะซึ่งมีเครื่องออกกำลังกายมากมายหลายอย่างเนี่ยค่ะบริเวณนี้คุณครูก็ออกได้หลายอย่างนะคะแต่การตั้งกล้องไม่ค่อยสะดวกก็เลยนำเสนอเท่าที่นำได้นะคะค่ะก็ได้เหงื่อเยอะมากเลยนะคะเช้านี้ค่ะตอนนี้คุณครูก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะคุณครูจะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายที่หน้าว่าการอำเภอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะค่ะช่วยกดถูกใจกดติดตามคุณครูด้วยนะคะเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ